สวัสดีครับ ช่องพระบ้านสะสมพระติดมือแล้วจะติดใจนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมพระสมเด็จทองพันชั่งรุ่นแรกหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับ วัดพระพุทธบาทเขายายหอมนะครับ รุ่นนี้ก็จะสร้างปี ห้าหก นะครับ หรือเรียกกันว่ายุคต้นบนเขานะครับ หลวงพ่อทองท่านก็ได้เป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อคูณนะครับ และปัจจุบันท่านก็ได้มาดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่นะครับ ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับอำเภอด่านขุนทดนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมกันทั้งหมด สองเนื้อนะครับ สองออปชั่นนะครับ มีข้างหลังทาทองกับจานหมึกทองนะครับ และพระสมเด็จทองพันชั่งรุ่นนี้นะครับ หลวงพ่อทองท่านก็ได้มีดำริให้จัดสร้างขึ้นนะครับ เพื่อตอบแทนลูกศิษย์ลูกหาที่มาทำบุญทอดพระป่าที่วัดพระพุทธบาทเขายายหอมนะครับ กับหลวงพ่อ หลวงพ่อจึงได้ปลุกเสกได้อย่างเข้มขลังนะครับ เพื่อให้พระสมเด็จรุ่นนี้ดีเหมือนกับชื่อของรุ่นเลยนะครับ ว่าทองพันชั่งนะครับจำนวนการจัดสร้างก็ไม่มากนะครับ สร้างแค่ หนึ่งหมื่น องค์เท่านั้นนะครับ ซึ่งในปัจจุบันก็จะไปหาเช่าตามศูนย์พระก็ไม่มีไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อท่านมีดำริว่าต้องแจกให้เฉพาะลูกศิษย์ลูกหาที่มาร่วมทำบุญทอดพระป่าที่วัดพระพุทธบาทเขายายหอมเท่านั้นนะครับ และหลวงพ่อท่านก็กล่าวไว้ว่านะครับศิษย์คนใดนะครับที่ได้รับพระสมเด็จรุ่นนี้ไปบูชานะครับ ให้เก็บรักษาไว้ให้ดีด้วยนะครับ เพราะว่าอนาคตอาจจะแพงเทียบเท่ากับทองพันชั่งเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวก็จะพาไปชมความสวยงามกันทีละองค์เลยครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
Okay.
มาชมองค์แรกนะครับ ก็จะเป็นพระพิมพ์สมเด็จ เนื้อผงพุทธคุณนะครับ หลังลงรักปิดทองผสมเกศานะครับ พร้อมลงจานเต็มสูตรครับ แต่มาชมด้านหน้ากันก่อนนะครับ ด้านหน้าจะมีหมายเลขหนึ่งที่ฐานแรกนะครับ เป็นพระสมเด็จที่สวยงามมากๆเลยครับ องค์นี้ก็สวยสมบูรณ์ครับ ชมด้านข้างๆ แล้วมาชมด้านหลังนะครับ ชมใต้ฐานก่อนนะครับ ใต้ฐานก็จะพิมพ์หมายเลขนะครับ องค์นี้ก็มีหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดนะครับ รุ่นนี้สร้างแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เท่านั้นนะครับ ชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะลงรักนะครับ ลงรัก แล้วก็จานอักขระเต็มสูตรนะครับ ก็เรียกว่าจานเต็มสูตร นี่รอยจานหลวงพ่อทองนะครับ อนาคตราคาอาจจะเป็นเหมือนทองพันชั่งนะครับ สร้างน้อยครับ แล้วก็เป็นรุ่นแรกยุคแรกนะครับ ยุคต้นบนเขา ก็มาดูองค์ที่สองแล้วครับ องค์นี้ก็เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ แต่องค์นี้จะจานด้วยหมึกทองนะครับ จานทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ จานโดยหลวงพ่อทองนะครับ เป็นสวยงามทีเดียวเลยนะครับ สวยสมบูรณ์เลยครับองค์นี้ แต่ออปชันนี้ไม่มีหมายเลขประจำองค์นะครับ ก็จะมีเฉพาะแค่จานหมึกทองนะครับ ชมด้านหน้าก่อนนะครับ ชมรอยจานสวยงามมากๆเลยนะครับ มีคุณค่าแก่การสะสมบูชานะครับ ชมด้านข้างนะครับ องค์นี้ก็สวยสมบูรณ์นะครับ นี่เลยครับ มาดูรอยจานหมึกทองด้านหลังนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวก็ซูมให้ดูนะครับ ทีละนิดทีละนิด สวยงามจริงๆนะครับ สวยเข้มขลัง ว่าทองพันชั่งนะครับ ใครอยากมีทองพันชั่งในอนาคตต้องบูชารุ่นนี้ไปนะครับ สร้างน้อยนะครับ สร้างโดยทั้งหมดทุกออปชั่นก็รวมประมาณแค่หมื่นองค์เท่านั้นนะครับ ต่อไปจะหายากมากเลยนะครับ นี่เลยครับ อันนี้ให้ดูหน้ากล่องนะครับ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องพระบ้านสะสมพระติดมือและจะติดใจนะครับ ถ้าสนใจบูชารุ่นไหนทักเข้ามาได้นะครับ ท้ายคลิปมีเบอร์ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์ให้นะครับ สวัสดีครับ